สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาดูตัวอย่าง MU Grad Speaking ใน Part หนึ่ง นะครับ ก็คือ Part แรกที่เป็นรูปภาพนะครับ เราก็ลองเอาตัวอย่างโจทย์ใหม่ๆ มาให้ทำดูบ้างเนอะนะครับ โอเค Part หนึ่งเนี่ยจะมี สาม รูปภาพ เราเปิดด้วยรูปภาพแรกก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเห็นพระท่านเดินข้ามสะพานอย่างเงี้ยอ่ะบิณฑบาตอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เราจะพูดยังไงดีนะครับ ก็สมมุติว่าแต่ในในรูปนี้มีพระท่านอยู่รูปเดียวใช่ไหมกำลังเดินข้ามสะพาน ผมก็จะพูดได้ง่ายเลยว่า a monk ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไปเลยว่า a monk ท่านทำอะไรอยู่ก็บอกไปเลยว่า is crossing the street คืออันเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะนี่มันถนนนี่ หรือบางคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันบนสะพานนี่ เอาไงกันแน่ เพราะแบบบางทีผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เอ๊ะคำว่าข้ามสะพานมันต้องข้ามจากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า ก็อันนี้แล้วแต่เราจะอธิบายนะครับ หรือเราอาจจะบอกว่า a monk is walking across uh, walking on the bridge ก็ได้ เดินอยู่บนสะพาน เพราะว่ามันแล้วแต่เราคิดไงว่า ถ้าเรามองว่าข้ามอย่างนี้ เอาก็ข้ามถนน ถูกไหม crossing the street แต่ถ้าเราบอกว่าเอาแต่ท่านเดินถนนนี้คือสะพาน เราก็จะคิดว่าอ่ะท่านเดินอยู่บนสะพาน อันนี้แล้วแต่มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ บอกไว้ก่อน แต่ว่ามันอยู่ที่การอธิบายเราว่าถูกต้องไหมคำศัพท์ภาษาอ่า การเรียงประโยค การออกเสียงมากกว่านะครับ ทีนี้เอ่อหรืออาจจะบอกว่าอ่ะถ้าละเอียดถ้าถ้าแบบละเอียดนะ ก็จะบอกได้ว่า a monk is walking barefoot อ่า barefoot ก็จะเพิ่มคะแนนให้เราได้ว่า เดินเท้าเปล่า เพราะว่าพระสงฆ์เวลาท่านเดินบิณฑบาตจะไม่ได้ใส่รองเท้าถูกไหม on the bridge เนี่ยคือลำดับระดับคะแนนมันจะไล่ตามมาความตามความไฮโซของภาษาเรา ยิ่งบรรยายได้ละเอียดมากขึ้น คะแนนมันก็จะมากขึ้น อ่า เป็นประมาณนี้ด้วยหลักการของ speaking เนอะหรือว่าละเอียดกว่านั้นเผื่อบางคนแบบไม่ชัวร์เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่า monk เนี่ยคือพระในศาสนาต่างๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพระในศาสนาพุทธ ถ้าเราอยากละเอียดเป๊ะ สามารถใส่ได้ว่า a Buddhist monk is ถูกไหม Buddhist monk คือพระสงฆ์ในศาสนาพุทธ is carrying an alms bowl นะ ผมก็เพิ่งเพิ่งแบบรู้จักคำนี้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าคำทางศาสนาเราก็ไม่ค่อยถนัด alms bowl แปลว่าบาตร บาตรพระ แต่ในห้องสอบอะถ้าสมมติบังเอิญแล้วแบบโชคดีมาเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วนึกคำว่าบาตรพระไม่ออกอะก็ก็ไม่ต้องพูดคำนี้เราก็แบบเป็นกริยาอื่นแทนข้ามสะพานข้ามถนนไปถูกไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะบอกว่า um, there is no car เพราะว่าในภาพเนี้ยเหมือนกับท่านเดินตอนเช้าไม่มีรถไม่มีรถยนต์จักรยานอะไรผ่านเลยถูกไหมอ่า there is no car it might be in the early morning อ่าก็อาจจะพูดบรรยายได้เราบรรยายได้หมด หรือว่าถ้ารู้สึกว่าบรรยายแล้วสั้นไป ก็กลับมาดูในภาพได้ครับว่า เออ อยู่บนสะพานแล้วสะพานนี้ยังไงล่ะสะพานเหล็ก หรือสะพานโอ้ไม่รู้สะพานอะไร แต่ว่าข้างหลังมีตึกอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจคุณบรรยายได้หมดนะ ถ้ามีเวลาเหลือเพราะหนึ่งภาพเนี่ย จะตกประมาณ สามสิบ วินาทีเราอาจจะบอกได้ว่าอืมยังไงเดีย There is uh buildings um, at the other side of the bridge ก็ได้เนี่ยตึกเนี่ยตึกหนึ่งตึกสองเนี่ยใช่ไหม the other side คืออีกด้านหนึ่งของสะพานอ่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่รูปนี้ผมขออธิบายได้แค่นี้ละกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าถ้าสมมติเผื่อเราเราเราเผื่อไว้ก่อนว่าอาจจะมีรูปหลายหลากหลายรูปแบบใช่ไหมก็สมมุติว่าถ้าตักตักบาตรอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยกริยาเนี้ยมีคนตักบาตรด้วยใส่บาตรอ่ะเราใส่บาตรกันเอาละสิแบบศัพท์ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่ ผมก็ลองไป search ดูเขาบอกว่าจริงๆอ่ะผมว่าเราพูดภาษาไทยได้เลยนะ เราไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนกี่คนถูกไหมเราก็ตีต่างว่าคนหนึ่งคนไม่รู้ด้วยผู้หญิงผู้ชายเพศไหนอายุเท่าไหร่ แต่ตักบาตรก่อนแล้วอาจจะพูดคำว่าตักบาตรก็ได้ แล้วอธิบายเป็นภาษาไทยว่า to give food to the monk อันนี้นะ อันนี้เห็นฝรั่งเขาอธิบายมาอย่างเงี้ยเนาะหรือ to offer food to the monks ถ้ามีพระหลายรูปเราก็เติม s แล้วแต่ว่ารูปนั้นพระท่านมีกี่รูปนะครับนะก็แต่ดูจากรูปเนี้ย พระท่านหลายรูปถูกไหมคนต้องหลายคนเราก็จะบอกว่า people are offering food to the monks in the morning มันต้อง morning อยู่แล้วเพราะว่าตักบาตรตักตอนเช้านะครับ แต่ถ้ารูปนั้นเราเห็นชัดว่ามีคนคนเดียวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแก่หรือเป็นเด็ก เราสามารถระบุตรงนี้ไปเลย เช่น a young woman หรือว่า an old man อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ is giving food to the monks นะครับ กรณีที่มีพระหลายรูปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าผมถ้าเป็นผมนะ เวลาเป็นผมผมจะแบบ สมมติผมตกตกกระจายแล้วบังเอิญไม่ได้เตรียมใจกับรูปนี้มา ผมจะพูดคร่าวๆว่า โอเค um, in this uh, picture a person is um, how to say ตักบาตร um, the meaning is to offer food to the monks in the morning. It is um, a tradition in Thailand อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ คุณสามารถใส่คำพวกนี้ได้หมด คือคิดมาได้หมดไม่ต้องตามผมหรอก เออ อะไรอย่างเงี้ย it is a tradition เอ่อ it is a อะไรอะ ceremony อะไรก็ได้ใส่มาก่อน ให้อย่างน้อยๆเรามีคำพูดให้ออกมา มันอาจจะไม่เป๊ะก็ได้ แต่ว่าเรามีคำศัพท์ออกมา ที่เกี่ยวโยงประมาณนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ห้องเรียนนี่เป็นอะไรที่สุดฮิตมากเลยนะ แต่แบบมีรูปมีห้องเรียนสารพัดแบบมากเลยนะที่ที่นักเรียนบอกมาแบบของของ part part หนึ่งนะครับบอกว่ามีห้องเรียนที่มีคุณครู มีห้องเรียนที่ไม่มีคุณครู มีห้องเรียนที่มีนักเรียนเจ็ดคนแปดคนแล้วแต่แบบแต่ห้องเรียนอ่ะโอกาสเจอสูงมาก ในรูปนี้ครับ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะทำข้อสอบคือความเครียดในห้องอ่ะมันดูมันดูจริงจังมากกว่าเป็นการเรียนปกติถูกไหมเพราะทุกคนเนี่ยจับปากกากำลังเขียนแล้วอยู่ แล้วแบบเหมือนทุกคนจ้องหน้าหน้าหน้ากระดาษตัวเองอ่ะความเป็นไปได้สูงมากว่าทำข้อสอบอยู่ ผมก็เลยบอกว่า ซึ่งในข้อสอบอะภาษาอังกฤษอะเขาใช้คำนี้นะ writing an exam หรือ taking an exam นะครับเออผมไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า writing an exam คนแคนาดาพูดกัน taking an exam เป็นอังกฤษหรือว่าอเมริกาอะไร ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ฟันธง ผมไป search มา ถ้าผมผิดต้องขออภัยด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่าฝรั่งอ่ะเขาคุยกันว่าสองคำนี้ใช้ได้อ่า writing an exam คือเขียนทำข้อสอบอยู่ taking an exam นะครับ จากรูปนี้นักเรียนหลายคนมากเลยผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวหลากหลายนะ แล้วก็แบบแต่งตัวแบบไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มใช่ไหมก็อาจจะบอกได้ว่า many students are writing a test test ได้ exam ได้นะครับ a test in the class เพราะดูนี่ classroom แน่นอนแน่นอนแบบโต๊ะจริงจังมากนะครับ หรือว่าเรารู้สึกว่าดูจากหน้าตาเขาน่าจะอยู่ในช่วงมหาวิทยาลัย เราก็บอกว่า university students นะครับ are doing the test ก็ได้ เอาคำประมาณนี้มี test มา มี exam มา หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเขาแค่ทำการบ้านก็ได้นะ หรือว่า doing exercise ก็ได้ แล้วแต่คนคิดไงเราไม่รู้อ่ะ ยกเว้นเขาจะมีป้ายบอกว่าตอนนี้ทำ test อยู่ ถ้าอย่างเงี้ยเราอาจจะบอกว่า doing exercise ก็ได้เนาะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนคิด แล้วแต่ตีความไปนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าพูดประโยคเดียวมันจะสั้นไป ดูจากเนี่ย เราถึงบอกผมบอกว่าอธิบายได้ว่ารูปใส่เสื้อผ้ายังไง แต่งตัวยังไงเนี่ย แต่งตัวสีสัน colorful มาก มันก็จะมาตกตรงที่ว่า ใครทำอะไรที่ไหน เราบอกว่า students are taking an exam in the class ใช่ไหมแต่งตัวแบบไหนพูดได้ ผมก็จะบอกว่า they dress casually แบบ private อะแบบชิลๆหน่อยอะเขาใช้คำว่า casually นะ casually นะครับ แล้วก็อธิบายต่อ some women are wearing short sleeve shirts short sleeve shirt คือเสื้อแขนสั้นอืมนะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราจะโฟกัสที่คนเดียวก็ได้ one แล้วก็ one woman is wearing a a green dress นะครับ เพราะว่าไปดูนะ แขนสั้นเนี่ยสองคนด้านหน้าเนี่ยผู้หญิงใส่ชุดขาวเนี่ยแขนสั้น แล้วก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งอ่า อันนี้ใส่ใส่ชุดสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ต้องอธิบายสีชุดทุกคนหรอกนะ ไม่งั้นมันหมดเวลา สามสิบ วินาทีอะไรอย่างเงี้ย อ่า อาจจะอธิบายได้ว่า ดูแบบว่าดูโฟกัส ดูแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ดู concentrate อะไรอย่างงี้ก็ได้คำเหล่านี้ใช้ได้หมดนะครับผม แล้วก็รูปสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยชายหาดก็เป็นของยอดนิยมของ speaking part หนึ่งนะ บางทีก็มาเป็นเด็กเล่นน้ำผู้ใหญ่เล่นน้ำบางทีก็ว่ายน้ำบางทีก็เดินเล่นเล่นเฉยๆอันนี้มาแบบ ดูเป็นชายหาดแหละ แต่ว่าเขาเหมือนกับมองท้องฟ้าเนอะแบบทำอารมณ์เปลี่ยวๆนิดนึง ไม่เห็นหน้า รู้ว่าเป็นผู้ชายใส่หมวกอ่ะแล้วก็ไม่มีคนเลยนะครับ ก็ผมก็อาจจะบอกว่าดูจากภาพการนะ A man wearing a black hat is looking at the beach นะครับ คุณผู้ชาย หมวกผมมองเป็นสีดำอ่ะ คุณอาจจะมองเป็นสีน้ำตาลสีม่วงก็แล้วแต่นะ สะท้อนแสงก็ก็บอกไป wearing a black hat is looking at the beach. He is standing alone and he is wearing he's wearing a long sleeve gray t-shirt. Long sleeve คือแขนยาว เนี่ยเสื้อแขนยาว สีเทา gray t-shirt นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ว่าแขนสั้นแขนยาวหรือบรรยายเสื้อผ้าไม่ถูกไม่เป็นไรก็บอกเลยว่า he is wearing a green t-shirt จบ หรือว่า his shirt อ่าสมมติไม่ต้อง t สมมติคิดไม่ออก his shirt is gray his his hat is black แล้วแต่เรา หรือว่า his hat is brown อ่าแล้วก็ on the left of the picture ฝั่งซ้าย เวลาจะบอกว่าฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายของรูปใช้ on the left หรือ on the right นะครับ เวลาเราจะพูดนะ ฝั่งซ้าย on the left of the picture there are a lot of trees on the beach ดูดูฝั่งซ้ายกัน นี่ต้นไม้เต็มเลย ผมเลยบอกว่า ฝั่งนี้ต้นไม้เต็มเลยจ้านะครับนะถ้าคุณรู้ว่าเป็นพืชพันธุ์ไหนคุณอธิบายไปนะครับ แล้วก็ the sky is clear with little cloud นะครับ ท้องฟ้า clear คือแบบสดใสมาก with little cloud ประมาณ คือมันแทบไม่มีเมฆเลยฟ้าใสมากเห็นไหมเมฆน้อยมาก เมฆจางมาก ซึ่งถ้าคุณเจอเมฆเยอะ คุณก็บอกว่า a lot of clouds นะครับ หรือว่าถ้าน้ำมันสีขุ่นอะไรคุณก็บรรยายไปน้ำทะเล หรือถ้ามีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้สมมติว่ารูปนั้นคุณก็อธิบายใช่ไหม the sun uh, he is looking at the sunset อ่าถูกไหมถ้า sunset ก็คือ sunset ก็แบบว่าพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณรู้ว่า หรือถ้าในภาพอะเวลาภาพเราสามารถเดาเวลาได้นะว่าเอ่อ it may be สมมติว่าถ้ามันตอนเย็น it may be five or six o'clock in the evening ก็ได้ เพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ตกดินมันต้องเย็นถูกป่ะ เราบรรยายอะไรก็ได้ ให้มันแบบมีคำพูดเยอะหน่อยประมาณ สามสิบ วินาทีต่อรูปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนอะสำหรับ um, speaking part oneนะครับ ซึ่งมีรูปหลากหลาย หลากหลายมากมายมากแบบหลายสไตล์มากแต่อารมณ์มันจะประมาณนี้ทะเลจะเป็นของที่เราเจอบ่อย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการไปสอบแล้วก็พอพอจะเตรียมตัวได้นะครับผมต้องซ้อมนะบอกไว้ก่อนที่บ้านต้องซ้อมนะ อยู่คุณจะมาถึงแบบเจอผู้หญิงผู้ชายใส่เสื้อชุดแดงแล้วแบบคุณจะแบบพูดได้คล่องมันมันไม่ได้ไง เพราะว่าลิ้นเราอ่ะ บอกไว้เลยว่าลิ้นเราอ่ะ ถ้าเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นบ่อยๆอ่ะมันจะติดตัว S ตัว T ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจคอร์สออนไลน์ที่เป็น speaking โดยเฉพาะแบบ speaking อย่างเดียว ห้า part ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ YouTube อันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบ speaking ครับผม